ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่ก้มหน้าใส่มือถือ อีพ่อก็เฮ็ดคือคือเล่นมือถือนั่งอยู่หน้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพนจะพามาดูต้นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดค่ะ
อีแม่โพสอยู่นั่น
ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าต้นเปเปอร์หยกนะคะ
บ่มี
หรือต้นใบหยกนะคะ
เป็นลูกผู้ใดหรือบ้องไม่
สวยงามมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ใบเขาใหญ่มากเลยนะคะ
โสดโสดโสดแม่คอยโพสตัวคนในไลน์อีพ่อเพิ่น
ด้านความเป็นมงคลนะคะ ทุกคนก็คือ
หนูปวดหัว
จะ เสริมสิริมงคลด้าน
มันน่าสมเพช
ความมั่งคั่งนะคะ การงานมั่นคง
อยากถามปู่ย่าตายายว่าหนูลูกไผบอกแม่ได้บ่
อ่า นิยมปลูกในบ้านแล้วก็นอกบ้านได้นะคะ ก็คือเราสามารถตัดไปปักชำแล้วก็ไว้ที่โต๊ะทำงานได้เลยนะคะ ใบก็เขียวสดงดงามค่ะ อันนี้มีสองรูปแบบนะคะ ก็คือจะเป็นเปเปอร์หยก
โสดโสดโสดแม่คอยโพสตัว
ธรรมดานะคะ แล้วก็
ให้ให้โพสว่าโสดต่อคนในเฟซ
เปเปอร์หยกด่างนะคะ
ตัวทั้งไลน์ทั้งเฟซ
ใบใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม ด่างนี้แบบใบใหญ่มากสวยงามมากๆเลยค่ะ
อีพ่อเพิ่นกะแห้งให้โพสว่าโสดต่อคนในเฟซหนูปวดหัวคนขี่ตัวทั้งไลน์ทั้งเฟซมันน่าสมเพชบ่หัวหนูเป็นลูกผู้ใด
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะตัดไปปักชำไว้นะคะ แล้วถ้าเขางอกรากออกมานะคะ เราก็จะดูว่าใช้เวลาประมาณกี่วันนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์บอกเพื่อนๆอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครยังไม่มีก็อย่าลืมหาซื้อมาปลูกกันนะคะ เปเปอร์หยกเป็นต้นไม้มงคลที่มีความหมายดีมากๆเลยนะคะ ด้านความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง แล้วก็เสริมหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีการงานที่มั่นคงสำเร็จค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูแพนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ